โอเคค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะในธุรกิจ TSW อีกแล้ว <laughs> วันนี้ป้าธัญวัฒน์มาไวนิดหนึ่งประมาณบ่าย3 โมงกว่าๆนะ เพราะว่าจะมาคุยกับน้องๆ แล้วก็อัดคลิปนี้ลง YouTube กับ Facebook ด้วยนะ จะมาคุยกับน้องๆในธุรกิจ TSW นะจะมาแนะนำน้องๆ TSW นั้นคืออะไรทำไมถึงต้อง TSW มันดียังไงตรงไหนอะไรอย่างนี้นะป้าวัดก็ไม่ได้มาคุยกับน้องๆนานแล้วก็อยากจะมาคุยน้องๆฟังว่า ถ้าช่วงนี้นะสภาพเศรษฐกิจบ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราออกนอกบ้านก็ไม่ได้ และอีกอย่างก็คือธุรกิจต่างๆ ก็จะย้ายมาอยู่บน Facebook ทำไลน์ Instagram YouTube หรือ TikTok หมดนะ เป็นธุรกิจที่ จะย้ายขึ้นมาอยู่บนหน้าอินเทอร์เน็ตหรือมาอยู่บนจอโทรศัพท์เครื่องเดียว ทีนี้เราจะหาอะไรมาทำ เพราะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าทุกวันนี้สังคมคือก็เป็นคือเป็นสังคมก้มหน้านะคะเป็นสังคมก้มหน้าก้มหน้าคืออะไรก็คือก้มหน้าก็คือก้มหน้าดูจอโทรศัพท์เครื่องเดียวถูกไหมฮะเพราะนั้นแล้วเราน้องๆทุกคนที่บางคนทำงานทำการทำงานก็ ไม่รู้จะบางคนทำงานเป็นลูกจ้าง ก็เงินเดือนก็ไม่พอใช้ก็มีนะ บางคนทำงานก็เงินเดือน15,000มาถึงบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่กินหมดเกลี้ยงเผลอๆเป็นหนี้ด้วยซ้ำก็มีนะเพราะฉะนั้นป้าธัญวัฒน์จึงอยากเชิญชวนน้องๆว่า ถ้าน้องๆคิดอยากจะมีอาชีพ อยากจะหาอาชีพมาทำเสริมหรืออะไรก็อยากคิดจะขายของ แต่ก็ไม่รู้จะขายอะไรดีว่ากูจะเริ่มต้นยังไงดีว่าขายอะไรดีว่าถึงจะขายได้ และจะทำอะไรดีวะ เพราะนั้นป้าธัญวัฒน์ก็เลยอยากแนะนำน้องๆว่า ถ้ายังไม่มีอะไรทำถ้าคิดอยากทำผลิตภัณฑ์เฮ้ยถ้าจะขายของก็ไม่รู้ว่าสินค้าตัวไหนดีไว้เฮ้ย สินค้าตัวไหนของบริษัทไหนว่าดีว่ากินดีใช้ดีอะไรอย่างนี้นะโอ้ขอโทษนะ เราก็ไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่เคยทำเพราะนั้นน้องก็ต้องพิจารณาต้องสังเกตดูว่า ใครบริษัทไหนเขาทำอะไรแบบไหนคนอื่นที่เขาทำสำเร็จคนอื่นที่เขา กินผลิตภัณฑ์แล้วเขาดีขึ้น อยากบางคนอยากหุ่นฟิตหุ่น firm กินผลิตภัณฑ์แล้วหุ่นฟิตหุ่น firm ดีขึ้น บริษัทไหนกินอะไรอะไรยังไง บริษัทไหนกินแล้วมีผลตอบรับดีเยี่ยม มีคนน้องคนนี้เขาเล่ามาให้ฟังเราก็จงฟัง เอียงหูฟังในเรื่องที่มันดีๆ ไม่ใช่ว่าเราไปเอียงหูฟังในเรื่องที่มันไม่ดีนะ นะ แต่ป้าธัญวัฒน์หิวด้วยนะขอกินกาแฟด้วยหน่อยนะ เพราะนั้นถ้าเราเอียงหูฟังในเรื่องที่มันดีๆ มันก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเรานะ ว่าเรานั้นเราทำงานทุกวันนี้ก็อาชีพก็ไม่ค่อย การเงินก็ไม่พอใช้จ่าย เพราะนั้นเราก็อยากทำมีรายได้เข้ามาเสริมเราบ้าง ธุรกิจอะไรป้าธัญวัฒน์ก็จึงอยากบอกน้องๆว่า ธุรกิจ TSW นี้ป้าธัญวัฒน์ทำมาเกือบปีหนึ่งแล้ว ผลิตภัณฑ์ก็เป็นแต่ผลิตภัณฑ์อย่างดีชั้นหนึ่งอย่างนั้นเลยป้าธัญวัฒน์กินนั้น แต่ก่อนป้าธัญวัฒน์อ้วน68โลนะคะแต่ก่อนป้าธัญวัฒน์อ้วน68โลตั้งแต่ป้าธัญวัฒน์เริ่มมากินผลิตภัณฑ์ใน TSW เนี่ยไม่ว่าจะกิน SM กาแฟ SM โกโก้ SM ชานมที่ป้าธัญวัฒน์แนะนำให้น้องๆรู้จักหลายครั้ง หุ่นมันก็ค่อยกระชับกระชับลงแล้วก็มันก็มีตัว SM ล็อกบล็อกแป้งและน้ำตาลมาให้เราเคยพูดให้ฟังคือหมายถึงว่า บริษัทของครูสตาร์พรสวรรค์บ้านแรกของเรานั้นครูเรานั้นแกมีเขามีโรงงานผลิตเองนะ ปกติแต่ก่อนนั้นที่ครูแกยังไม่ได้มาเปิดธุรกิจ TSW นั้น สามีของแกหรือสามีของครูแกนั้นก็เป็นคนมีโรงงานผลิตอาหารเสริมให้ทุกๆหลายบริษัทนะคะ มีโรงงานผลิตอาหารเสริมให้ทุกๆหลายบริษัทตอนนี้พอ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย
ครูกับแฟนแกมาแต่งงานกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าสองพลังมารวมกัน นะครูสตาร์พรสวัสดิ์ป้าแดงของเราก็เลยได้โรงงานผลิตอาหารเสริมเองก็เลยสบายเลยนะ สามีของแกเป็นคนผลิตอาหารเสริมครูสตาร์เองครูแกก็เป็นคนที่ ขายอาหารเสริมนะ และผลิตภัณฑ์ทุกตัวก็เสกสร้างทำมาอย่างดีเพื่อให้ทุกคนกินทุกคนใช้ตอบได้ผลตอบรับที่ดีเยี่ยมนะเพื่อให้ทุกคนกินทุกคนใช้ได้ผลตอบรับผลตอบแทนผลตอบรับดีให้คุ้มค่าเงินที่กินไปนะคะ ให้คุ้มค่าของเงินที่เราซื้อกินไปเพราะนั้น เราก็จงน้องๆก็จง คิดแล้วก็พิจารณาดูว่า เราสมควรจะ ทำอาชีพไหนที่เราจะเสริมขึ้นมาตอนนี้เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจสภาพบ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้ออกนอกบ้านก็ไม่ได้อยากจะทำอาชีพเสริมอยากจะทำการอยากจะขายออนไลน์เหมือนเขาบ้างจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยป้าว่าก็อยากแนะนำว่าการที่เราจะคิดทำอะไรบนหน้าจอโทรศัพท์เครื่องเดียวมันก็ต้องดูว่าบริษัทอะไร มั่นคงไหม แล้วผลิตภัณฑ์นั้นออกมาผลิตออกมาเนี่ยทุกคนกินทุกคนใช้พอมีผลตอบรับมาไหม นั่นมันถึงจะเป็นแบบว่าเราถึงจะทำง่ายนะเราถึงจะทำง่ายนะ ทุกครั้งที่เราไปทำที่บริษัทอื่นที่ป้าธัญวัฒน์ทำมา 50-60 ปีนี้เราไม่เห็นไม่เห็นแม้กระทั่งเจ้าของหน้าเจ้าของบริษัท มีแต่รู้จักชื่อผลิตภัณฑ์รู้จักจากแต่ชื่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมว่าเป็นอะไรอะไรแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาใส่อะไรให้เรากินบ้างเราไม่รู้เลยว่าเจ้าของบริษัทคือใครเป็นใคร แต่การกินนั้นได้ผลตอบรับที่ดีไหมกินไปบริโภคไปเงินซื้อแพงๆไปนั้นเรากินมาแล้วได้ผลมีร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นไหมสมกับที่เงินที่เราจ่ายไหมคุ้มค่าไหม เมื่อเราไปทำธุรกิจด้วยเมื่อเราไปทำการค้าการขายด้วยค่าตอบแทนดีไหมธุรกิจเป็นยังไงเป็น ไอเครือข่ายไหมหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็สงสัยไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นป้าจึงว่าถึงบอกอยากน้องๆค่ะอยากให้น้องๆมาศึกษาเรียนรู้ในธุรกิจ TSW ตัวนี้นะคะ นะ โอเคนะ ธุรกิจ TSW นั้นก็เป็นธุรกิจที่แบบว่า สมัครครั้งเดียวทำได้ตลอดชีวิตนะนะฮะ อร่อยมากนะคะหอม กาแฟกินก็ทำให้เราหุ่นฟิตหุ่น firm ด้วยนะคะเขาช่วยกระชับหุ่นให้เราด้วยนะเวลาเรากินมันก็อิ่มแทนข้าวนะ ป้ากินชานมกับอะไรไหนล่ะไปไหนล่ะ ป้ากินกาแฟกับชานมนะคะนี่ กาแฟจะกินครึ่งซองแล้วก็ชานมจะใส่ไปซองหนึ่งทุกครั้งนะที่กินนะ เฮ้ยปิวลงมานี่เหรอ โอเคไม่เป็นไร
พร้อมผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน อาทิของใช้ภายในบ้านเครื่อง
โบนัสออก มีเงินก้อนแล้ว เอาไปลงทุนดีกว่า